อันนี้เป็นรถพ่นยานะครับทุกคนถังหนึ่งสองพันลิตรนะครับ นี่ครับ ก็จะมีเครื่องนะครับเครื่องฉีดยา นะครับเครื่องฉีดยาแล้วก็มี ต่อมาต่อสาย สามร้อยเมตรนะครับ
เมื่อเช้ากว่าจะทำเนาะมันสายก็ไม่ได้ทำไว้เนาะ
ใช้ไม่ได้อะ
มันต่อสายต่ออย่างไล่น้ำปูน้ำแข็งอยู่ ไม่กันแน่หรอบ่เนี่ย
แล้วแล้ว
ตอนนี้เพิ่งจะสองถังครึ่งเองเหรอ
เออ ความคิด
ว่าอยู่ว่ามันเปลี่ยนคันชีให้พี่กลอันนี้คันชีอันนี้มันรูน้อย อันที่มันเปลี่ยนให้เมื่อวานนี้รูมันใหญ่ อ่าอันนี้รูน้อยไงอันที่มันเปลี่ยนให้ออฟนั่นรูใหญ่
มันเปลี่ยนคัน
ว่าออฟเดินไวอยู่นั่นแหละ
มันมันเปลี่ยนคันฉีดให้ใหม่เหรอ
เดินไวแท้มันเป็นตามวัวตามควาย
ผมผสมน้ำมาให้แล้วพี่กวน เต็มถังแล้วนะ
ที่ล่างหัวกับเครื่อง
พี่ไก่โคโรนาให้เลยเนี่ย
เอาน้ำเอาน้ำถังนี้เราบอกว่าให้เอายี่สิบสามเฮาว่ะสัน ยี่สิบสามเซนยี่สิบแปดหรอ
ยี่สิบสามมันบอกว่าให้เอาเอาน้ำมาเต็มปิ่มเลยเอาเอามาแค่สองพันนิดหน่อยนิดนิดนะไม่ได้ปิ่มเลยหรอกแล้วเขาไอ้ตัวปั้นมันเสีย เครื่องมันก็แรงแล้วมันเปลี่ยนทำไม
ห้าร้อยห้าร้อย
ว่าไปเอาน้ำเราเสียเวลาหรือเปล่า
เอาน้ำก็มาให้เอามั่วด้วยนะให้ไปเอาของตาที่พัดที่ว่า
ให้ไปเอาน้ำเจ้าเดิมเจ้าเดียวไกลก็ต้องไปเอาตรงนั้นแหละ
อืม
เจ้าที่ว่าเขาห่วงน้ำไง แต่ว่าเขาให้ไปเอาเจ้านั่นแหละเจ้าที่มันห่วงน้ำนั่นแหละ เขาแก่สั่งก็ต้องเอาตัว
ไปใช่หรอ
นั่นนั่งรถอยู่นั่นน่ะนั่งรออยู่บนรถอ่ะ
ที่ไปพูด เออพาเขาไม่ได้ว่าไฟหลงไฟแดงจอดเจ้าหัวคนเด้อไอ้คนเดียววะ
<laughs> ที่ตะกี้ตมเข้าไปในเมืองไอ้เจอแล้วไม่ตะกี้ตมเต็มตัว ไปจอดไฟแดงมาเทียหนึ่งโอ้ยวะ
อายุสามสิบ
น้ำใส่บอกว่าให้เอา
บอกงานก็เจ้าเองว่าไม่ได้อันนั้นเนาะ
แต่เมื่อกี้นะบอกว่าให้เอาน้ำปิ่มเลยนะเอาว่าข้าไปคิดอะไรกันเยอะ
มาหันก็บอกให้เอาน้ำสองพันสองลูก
เออนี่ก็เหมือนกันเลยนะ
ไม่ออฟเมื่อกี้นี่นะเขาเอาประมาณสองพันหน่อยๆแหละทีนี้
น้ำกล้วยมาเนี่ยแล่น
ทีนี้ไอ้ไอ้แว่นมันมาเจอมันบอกว่ามันว่าทำไมมึงไม่เอาเต็มทำไมไม่เอาล้นว่างั้น
เอา
<laughs>
ออกว่าน้ำก็เต็มแล้วมันยังไม่เต็มอีก
น้าเขาไม่ได้เอาล้นไงเต็มไงแต่ไม่ล้นไงมันจะให้เอาน้ำล้นเลย
ตอนที่น้ำมาเจอนี่ออฟเดินไปที่คนน้ำบอกว่าจะรีบไปตามวัวตามควายที่ไหนยี่สิบสองยี่สิบสามเผา
<laughs>
มาเจอนี่ยิ่งไป
ตอนแรกมันบอกว่าพวกผมนะเอาไม่ครบเอาไม่ครบ
เอาเลย
ทีนี้พอนับดูแล้วมันเกิน พอเกินมันบอกว่าทำไมมึงทำเกินว่างั้นตกลงมึงจะเอาไง
ข่อยก็ไม่เข้าใจน้ำเถาแกง
เออ
มันบอกว่าเองมาสิบเอ็ดที่แรกอ่ะ
คือคือตอนแรกมันให้ไล่ดู
ไอ้พ่อก็ย่างซ่าหมดล่ะย่านน้ำหมดล่ะพ่อมา
ว่าทำไมสามถัง
น้ำย่างซ่าน้ำยังสองไฟเอ้ามันก็มาฉีดเหมือนผมว่าสิบเอ็ดเอาสั่น
พวกมึงทำกี่เฮามันบอก ก็บวกให้มันดูใช่ไหมสิบเอ็ดมั่ง
ขนาดฉีดเลยไปทำที่สองแล้ว
เออ
สิบ
ขาดฉีดเลยไปสองเท่าคนน่ะ
สิบเอ็ดมั่งเจ็ดมั่งแปดมั่งอะไรไล่มันดูมันบอกว่า ให้เอาให้เอาถังละยี่สิบทำไมมันไม่ได้มึงลองบวกซิพอบวกปุ๊บมันหกสิบห้ามันบอกทำไมมึงเอาเกินมาสั่น
พอได้ข่อยได้ลายก็หัน
ทำไมมึงไม่
ว่าอีกว่าให้เอาเพิ่มไปอีกว่าข่อยเป็นเงิน แบบใดบุกว่า
<laughs> ไม่ใช่ มันมั่วของมันนะดิ
ช่วยไปน้ำพันเขาจะว่า
<laughs>
ฟังแล้วไปไว้ว่าเรื่องทาง
ตอนนี้เป็นช่วงนินทาเท่าแก่
เว้ย ผมไปผมหวัง
เราแนะนำนะ